ก็สวัสดีนะครับพี่ๆน้องๆนะครับชาว YouTube นะครับ ก็คลิปนี้ก็สิพามาเฮ็ดนะครับ <coughs> นกหวีดนะครับ ใส่ ท่อรถกระบะนะครับนกหวีดนะครับใส่ท่อรถกระบะนะครับหลายคนก็สนใจนะครับ ในการ สอบถามเข้ามานะครับ ว่าเฮ็ดนกหวีดนะครับเฮ็ดแบบใดนะครับ วิธีการเฮ็ดเฮ็ดแบบใดนะครับ อยากเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับก็หลายคนนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามานะครับก็ดีใจนะครับที่ หลายคนหลายท่านนะครับ ให้ ความสนใจนะครับ ก็ตัวนี้ก็สิพามาเฮ็ดนะครับ ใส่ <coughs> รถกระบะนะครับ ตัวนี้เพิ่นสั่งปกติแล้วจะเฮ็ดอยู่ หนึ่งจุดห้า นะครับ ความกว้าง ความกว้างเฮ็ดอยู่ หนึ่งจุดห้า นะครับ เพราะช่วงนี้เหล็กก็แพงนะครับ ส่วนมากรถแนวอื่นก็บ่ค่อยรับเฮ็ดนะครับ แต่ว่าก็สั่งมาก็เฮ็ดให้ได้นะครับ แต่ว่า ราคาก็สิสูงขึ้นแน่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นของ นะครับ ตัวนี้ วัดอยู่ที่นะครับ เจ็ดเส้นนะครับ นี่ครับ เจ็ดเส้นนะครับ ก็สิเบิ่งยากแน่นะครับ เจ็ดเส้นนะครับนี่ครับ เจ็ดเส้นนะครับ ความยาวนะครับเจ็ดเส้นนะครับ ก็เฮ็ดกะ คล้ายๆกันกับใส่รถกระบะ ของรถยารถกระบะก็เฮ็ดคล้ายๆกันของใส่รถ ท่อรถไถนะครับ ท่อรถไถผมจะเฮ็ดอยู่ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า ปกติแล้วก็รับเฮ็ดแต่ ของรถไถนะครับ นี่เพิ่นสั่งเข้ามานะครับเพิ่นสั่งนี่ตัวนี้เป็น อันที่สองนะครับเพิ่นสั่งรอบแรกเพิ่นสั่งไปใส่รถหกล้อนะครับ หกล้อบัดนี้เพิ่นเลยมาสั่ง ไปใส่รถกระบะนะครับรถไมตี้นะครับ ก็บ่ฮู้ว่า ดัง ดีบ่ดีนะครับ แต่ว่าฮู้แต่ว่าเพิ่นมาสั่งอีกนะครับเพิ่นกลับมาสั่งอีกนะครับก็เลย เอามาเฮ็ดให้เพิ่นนะครับส่วนมากก็บ่ค่อยได้เฮ็ดนะครับเฮ็ดใส่แต่รถรับเฉพาะ เฮ็ดใส่แต่รถไถนะครับก็มีตัวนี้มานะครับเพิ่นก็สั่งมาก็สามารถเฮ็ดได้นะครับก็ หลายท่านก็ว่าเฮ็ดใส่ไปเพื่ออิหยังนะครับได้ประโยชน์หยังนะครับ มันประโยชน์มันก็บ่มีนะครับ นกหวีดนะครับ แต่ว่าก็หลายท่านหลายคนก็ <coughs> มีความเชื่อนะครับว่าการมักนะครับ การมักแต่ละบุคคลนะครับบ่คือกันนะครับ การมักแต่ละท่านแต่ละคนก็บ่คือกันนะครับ เพราะว่าเราก็ ของหมู่นี้มันบ่เป็นสิ่งที่ว่าเฮ็ดใส่แล้วบ่สามารถถอดออกได้นะครับ ตัวนี้มันสามารถถอดออกได้นะครับ เราบ่อยากใส่หรือว่าเรา บ่ต้องการนะครับเราก็ ถอดออกได้นะครับ มันมันบ่แม่นที่ว่าเฮ็ดแล้วใส่แล้วบ่สามารถถอดได้นะครับ บ่มีส่วนเฮ็ดให้เครื่องพังเครื่องหยังนะครับก็ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจแต่ละคนแต่ละท่านนะครับ ความมักนะครับเอาง่ายๆนะครับ ก็พามาเฮ็ดไปพร้อมๆกันนะครับ ตัวนี้ก็ เฮ็ดอยู่สี่คลีบนะครับสี่คลีบอะ ตัวนี้ตัดอยู่เจ็ดเส้นนะครับ ตัวนี้ขามันนะครับ ผมมีตัดอยู่สิบห้าเส้นนะครับ ตัวนี้ของรถ ไซเมตี้นะครับส่งมือนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า สำหรับใส่ท่อรถไถนะครับภาคเดิมหรือว่า ถ้าเป็นใส่กับภาคเดิมนะครับที่สั้นนะครับที่ใส่อยู่สามขีดนะครับ ตัวนี้ก็จะสั้นลงมาอีกนะครับ ตัวนั้นก็ที่ เป็น หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ นี่นะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับสำหรับใส่ท่อรถไถนะครับ หลักๆก็เฮ็ดอยู่ที่สี่ขีดถึงห้าขีดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นท่อเดิมก็สิลดลงมาเหลือแค่สามขีดนะครับให้พาเฮ็ด ไปพร้อมๆกันนะครับนี่นะครับ อุปกรณ์ตัดแล้วเรียบร้อยนะครับก็บ่ได้ตัดให้เบิ่งนะครับ เพราะวิธีการตัดก็ตัดบ่ยากนะครับหนึ่ง หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ตัด หนึ่งจุดห้า นิ้ว หนึ่งจุดห้า นิ้ว ตัวนี้ก็ ตัด สิบสอง เซนนะครับ จากนี้มานี่นะครับ สิบสอง เซนนะครับ วิธีการใส่ก็ การเชื่อมก็นี่นะครับ ตั้งตัวแรกให้มันได้นะครับ ก็เอาคีมล็อกหรือว่าเอา คีมหนีบนะครับล็อกไว้นะครับก็เชื่อม ไล่มาเรื่อยๆนะครับไล่ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ เป็นระยะ ระยะความห่างนะครับ ระยะความห่าง ของช่องนะครับ ระยะความห่าง แต่ละขีดนะครับก็ คือว่าเราเอาความหนานะครับ ความหนาของเหล็กตัวนี้นะครับ ใส่ความหนานะครับ ใส่ความหนาของเหล็กตัวนี้นะครับ เป็นความถี่ห่างนะครับ วางมาเรื่อยนะครับ ความถี่ความห่างหรือว่าเฮา บ่เหล็กวางก็ได้เฮากะเอาก็ได้นะครับ กะระยะเอานะครับกะสิประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองเฮ็ดไปพร้อมๆกันนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ทางช่องนะครับที่ขับรถไถซิ่งนะครับพาเบิ่งไว้พร้อมกันนะครับ ขออนุญาตตั้งกล้อง ครับ ที่เขาตั้งฐานมาได้แล้วนะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ซอยจังหน่อยครับ นะครับหลังจากที่เรา ตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับตั้งฐานนะครับเพราะว่าฐาน สองข้างนี้นะครับตั้งไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมา ทำการนะครับวางเลยนะครับ ก็วิธีง่ายๆนะครับวางเลยนะครับ วางให้ครบนะครับ หกขีดนะครับ เราจะไล่ๆนะครับเฮ็ดไปทีละข้างนะครับ ว่าว่างนะครับคะระยะนะครับ วางไว้ทีละข้างนะครับที่ว่า เราสิตัด เลย เฮ็ดเส้นไปแหน่ก็บ่เป็นหยังนะครับเพราะว่าฝั่งนี้นะครับเราเหลือไว้นะครับเจียเราสามารถเจียเอาได้นะครับ มันอาจสิเลยไปแหน่นะครับเพราะว่ามันก็บ่เป๊ะนะครับปานใดนะครับ อาจสิเลยนะครับเก็ดเส้นไปแหน่นะครับ มันก็บ่เป็นหยังนะครับ เราก็สามารถนะครับเจียได้นะครับข้างนี้นะครับเพราะว่าเราเล็งเอาไปข้างเดียวก่อนนะครับ เราไล่มันไปข้างเดียวนะครับ นะครับไล่ พออีกครั้งหนึ่งเราสามารถเจียได้นะครับ เราบ่ต้องซีเรียสในจุดนี้นะครับ นี่นะครับ ความห่างนะครับแต่ละร่องก็ ประมาณนี้นะครับ ใส่เป็นความหนาของเหล็กตัวนี้พอดีนะครับ คิดง่ายๆนะครับเราสามารถนะครับ นะครับสอดเหล็กตัวนี้ลงไปได้นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ซอยนะครับ ตัวนี้ก็เทศ ประดิษฐ์เองนะครับ ไว้สำหรับนะครับงานเคาะนะครับ เคาะขี้เชื่อมนะครับเคาะขี้เชื่อม นี่นะครับ ตัดให้มันเสียวลงข้างหนึ่งนะครับ เป็นแหลมๆนะครับแล้วก็มาเชื่อม ไว้จะเคาะนะครับจะว่าซอยประโยชน์มีประโยชน์หลายนะครับ ก็วางสันต่อไปเลยนะครับ คือเก่านะครับ วางเลยนะครับ เชื่อมได้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ค่อยไปไล่เกียร์ออกนะครับ นะครับ สิประมาณนี้นะครับ ใหญ่นะครับ เจ็ดเส้นนะครับ ตัวนี้เป็นทอไม่ตีนะครับ ทอปลายมันจะใหญ่นะครับทอไม่ตี นะครับบิดรูปเสร็จก็ประมาณนี้นะครับ ครับก็สีใหญ่แน่นะครับ ครับการเชื่อมนะครับมื้อนี้ก็ เชื่อมยาวเลยนะครับบ่ต้องไป ประหยัดธูปนะครับ บ่ต้องไปประหยัดลวดเชื่อมนะครับ เอาให้มันแน่น หนาเลยนะครับ กันบ่ให้มันหลุดนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับที่นี่ก็ฝากไปเพียงส่ำนี้นะครับจั่งใดก็พบพ้อกัน คลิปหน้านะครับ สำหรับท่านใดสนใจ สอบถามก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ หรือว่าอยากรู้ว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งใดก็ ทักเข้ามาสอบถามนะครับทางเพจได้นะครับ ยุ้ยครับรถไถซิ่งนะครับ นะครับทางช่องยุ้ยครับรถไถซิ่งบ่ว่าจะเป็นทางเพจก็เพจ ยุ้ยครับรถไถซิ่งนะครับแฟนเพจคือกันนะครับก็ฝากไว้นำแน่นะครับนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับตัวนี้ก็เป็นใช้ท่อไม้ตีนะครับเพิ่นสั่งมานะครับก็เฮ็ดตามเพิ่นสั่งนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับคะแนนกับผู้พอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับฝากคอมเมนต์นะครับ แล้วก็พบกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ